วันนี้ เก้า and Go เราจะพามาร้านก๋วยเตี๋ยวลี้ลับ Hidden Place แห่งย่านนครอินทร์นนทบุรีครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆที่อยู่ติดริมคลองอ้อมนนท์เลยนะครับ ซึ่งก็คือร้านเตี๋ยวโกต๋อง ร้านนี้ลี้ลับเข้าถึงยากขนาดที่ว่า Google Map ยังพาหลงพาเข้ามาไม่ถูกเลยนะครับ ถ้ามาต้องปักหมุดที่วัดโพเอนนครอินทร์นะครับ ให้ GPS นำทางเข้ามาจอดรถในวัดและเดินเข้าป่าเลาะตามร่องสวนเข้าไป สี่ร้อย เมตร จะถึงร้านเตี๋ยวโกต๋องอยู่ริมคลองอ้อมนนท์ เพราะถ้าปักหมุดโดยตรงที่ร้านเตี๋ยวโกต๋องเนี่ย GPS จะนำทางมาที่อีกฟากฝั่งหนึ่งของคลองอ้อมนนท์ครับ ฝั่งตรงข้ามร้าน โดยมีคลองขั้นกลางครับ ไม่สามารถข้ามไปได้นอกจากจะว่ายน้ำไปกิน นี่ครับจากประตูหน้าวัดโพเอนทางซ้ายครับช่องซ้ายเลี้ยวซ้ายไปถึงตัววัดสามารถจอดรถได้ที่นั่น ส่วนช่องทางขวาเนี่ยครับเป็นเส้นทางที่เราจะเดินไปถึงร้านเตี๋ยวโกต๋อง ใกล้ถึงแล้วนะครับ หลังจากเดินมา สี่ร้อย เมตร บรรยากาศร้านครับ ปลอดโปร่งโล่งสบาย บะหมี่แห้งอร่อยมากครับ รสชาติกลมกล่อมไม่ต้องปรุงเลยทีเดียว หวานนำนิดๆ ถ้าใครไม่ชอบหวานสั่งหวานน้อยได้ครับ เก้า and Go เราขอตัวไปทานก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะครับ